สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีส่งมอบรถหนึ่งคันนะคะ ของคุณเปียทิพย์นะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ลูกค้ากันนะคะ วันนี้ลูกค้าเดินทางมาจากไหนคะ
บางน้อยครับ
จากวังน้อยจังหวัดอยุธยานะคะวันนี้มารับรถรุ่นอะไรเอ่ย
ครับผม รุ่นแคปได้ตอนเดียวครับ
ตอนเดียวเครื่อง 3,000 นะคะสีเทาคันข้างหลังนี้นะคะ
ครับผม ใช่ใช่
สวยมากเลย อันนี้เอาไปวิ่งงานใช่ไหมคะวิ่งงานนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ ทำไมถึงมาซื้อรถกับเซลล์กุ๊กไก่ได้คะ
มาดูที่โชว์รูมมาครับมันก็บริการดีมากเลย
บริการดีนะคะ
ครับ
รถมีพร้อมส่งมอบเลยเนาะ
ใช่ครับ
จ้ะก็นะคะ ถ้าลูกค้านะคะมีเพื่อนๆนะคะ สนใจจะออกรถนะคะ โทรมาสอบถามได้นะคะ 0640953656 นะคะ เดี๋ยวบริการให้ดีเลยนะคะ
ครับผม ครับผม
วันนี้นะคะ ลูกค้าออกรถใหม่ไปป้ายแดงขอให้ธุรกิจรุ่งเรืองนะคะ แล้วก็ขับขี่ปลอดภัยทั้งขาไปและขากลับเลยนะคะจากวันนี้ขอให้งวดหน้าถูกรางวัลที่1เลย
ครับผมขอบคุณครับ
<laughs> โอเค ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี